มีน้ำแอปเปิลน้ำผลไม้ต่างๆนะฮะ นี่เลย ก็วันนี้ไม่ค่อยมีคนออกมาเดินเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า มันหนาวเนาะ แล้วก็ เหมือนจะฝนตกด้วยอ่ะ เพราะว่าหิมะ อ่าหลังจากที่หิมะเริ่มละลายหมดเนี่ยก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ใกล้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะฮะก็จะเปียกๆชื้นๆหน่อย เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเมืองออสโลนะฮะเดี๋ยวพาขี่สกูตเตอร์เล่นจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆ Leo Norway Channel นะครับนี่วันนี้ลีโอจะพาเพื่อนๆไปขี่สกูตเตอร์เอ่อเที่ยวกันนะฮะ อ่าวันนี้ลีโอจะนี่เอาให้ดูก่อน นี่เป็นสกูตเตอร์คู่ใจลีโอนะครับของบีเดือ ก็ ไม่ได้ล้างอ่ะเออก็สกปรกนิดนึงอยู่มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า มันทนดีอ่ะลีโอก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้ ก็เลยว่าจะเอาสกูตเตอร์เนี่ย ไปลองขี่ให้เพื่อนๆดูนะฮะแล้วก็ไปชมเมืองกันกับลีโอเนาะวันนี้เนาะบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะฮะโอเคไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าบรรยากาศในกรุงออสโลเวลาเราขี่สกูตเตอร์ชมเมืองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะไปกันเลย ก็วันนี้ไม่ค่อยหนาวมากนะฮะก็ดีหน่อยอ่ะ มันไม่เย็นหัวเวลาเราขี่สกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมาะกับการออกมาขี่สกูตเตอร์มาปั่นจักรยานนะครับบรรยากาศอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีแดดหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้วุ่นวายอ่ะไม่ค่อยมีคนขับรถออกมาในเมืองอ่ะนะวันนี้ ก็ดูโล่งตาดีนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขับไปเรื่อยๆไปดูว่า แถวๆทูช็อปหรือว่าแถวๆรอบๆกรุงออสโลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ให้ดูนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นเนินเนาะกำลังขับขึ้นเนินเออใช้มือหนึ่งตามจริงมันไม่ดีนะเราขี่สกูตเตอร์ด้วยแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูให้ดูวิว ต้องใช้ความชำนาญนะเพื่อนๆห้ามลอกเลียนแบบนะฮะขี่สกูตเตอร์มือเดียวแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย <laughs> โอ้โห โอ้สวยเนาะ สวยไหมฮะ บรรยากาศรอบๆสวยนะฮะตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมั้งเนี่ย อ๋อก็ถือว่าเร็วอยู่นะที่เราขับ ไฟเขียวเราสามารถนี่ได้ จะดีมากๆเลยถ้าเราขับตรงทางจักรยานนะฮะเพราะที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยถนนบ้านเขาเนี่ยจะมีทางจักรยานให้เราอ่ะเห็นไหมมันก็ดีอย่างหนึ่งอะเนาะ แล้วเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ตรงสี่แยกมาอยู่ตัวนะฮะเป็นสี่แยกที่แบบว่าคนที่จะเดินทางไปหลายๆจุดของกรุงออสโลเนี่ยสามารถมา ขึ้นรถเทบานแล้วก็รถแทรมรถอะไรตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะเดินไปช้อปปิ้งก็สามารถเดินไปทางนู้นก็เป็นมาอยู่เอ่อก็คือเป็นถนนสายช้อปปิ้งหลักเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปขี่กันต่อกันเลยนะ ไป เราปรับ ความเร็วของสกูตเตอร์ลีโอนี้เราจะขับไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเพราะว่า กฎหมายของนอร์เวย์ถ้าเราขี่สกูตเตอร์ในเมืองเนี่ยเขาจำกัดความเร็วอยู่ที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่มันก็มีแบบสกูตเตอร์หลายๆคนอ่ะนะที่เขาปรับเป็นความเร็วแบบว่าเกินนั้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ดวงแล้วกันถ้าแบบว่าเขาจับได้ว่าเราขับเกินก็ ก็ตัวใครตัวมันนะฮะ <laughs> โอเคไปกันเลยจ้าไปต่อเลย และตอนนี้นะครับเพื่อนๆลีโออยู่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลใหญ่ของกรุงออสโลเลยนะครับชื่อ Ullevål Universitetssykehus นะฮะ มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะดูสิ แบบทันสมัยมากเลยอ่ะลานจอดเฮลิคอปเตอร์ถ้าเราซูมเข้าไปนะ ข้างใต้ลานจอดเขาอ่ะจะมีไฟประดับด้วยอ่ะ เลิศเลิศ ดูสิฮะตึกสวยเนาะ โอ้ดูสิฮะเพื่อนๆหลังจากที่แบบว่าหิมะมันตกปุ๊บเนี่ยแล้วพอตอนมันเริ่มละลายมันก็ไม่สะอาดแล้วนะเนี่ยที่เห็นอย่างนี้คือหิมะนะฮะ แต่มันเริ่มเปื้อนแล้วอ่ะดูสิละลายอ่ะ ก็ มันก็จะเป็นแบบ สกปรกอ่ะดูสิ คล้ายกับโคลนเลยอ่ะ เปื้อนฝุ่นนะฮะหิมะมันเปื้อนฝุ่นมันก็จะเป็นแบบสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวยเหมือนในรูปอ่ะนะ ก็ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มหนาวมือฮะเพื่อนๆขี่สกูตเตอร์นานแล้วมันเย็นมือ ดีนะเนี่ยเราเอาถุงมือมาด้วย ก็ช่วยได้เยอะหน่อยนะฮะ แล้วนะอย่างนี้เราก็จะไปหาอะไรดื่มร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นโกโก้ร้อนหรือว่ากาแฟนะฮะ หนังสือเก่าเขาหรือเปล่าเนี่ย มีหนังสือให้เลือกตั้งเยอะแยะมากมายเลย มีห้าสิบคนถึงสามสิบคนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เดินผ่านนี้ด้วยร้านเสื้อผ้า ก็ไม่รู้เนาะเขาทำร้านแบบออกมาจากไกลเมืองขนาดนี้มันจะขายได้ไหมอ่ะ เนาะเออก็ ก็แปลกนะมีร้านเสื้อผ้าแบบนี้ด้วย เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้กาแฟแล้วก็ครัวซองแล้วฮะนี่ หนาว นี่กาแฟฮะ ลาเต้ ลีโอชอบตะเกียงแบบนี้มากเลยอ่ะ เขามีตะเกียงแบบเป็นเทียนอย่างเงี้ยเนาะ มันรู้สึกเหมือนว่าโรแมนติกอ่ะ มันทำให้บรรยากาศมันดูแบบอุ่นด้วยนะ มันทำให้เราแบบว่านั่งใกล้ไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ให้บรรยากาศแบบโรแมนติกอะไรเงี้ยเนาะ เอาละเพื่อนๆสำหรับ Leo Norway Channel ในวันนี้ก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันอย่างเต็มอิ่มแล้วนะฮะ พาไปขี่สกูตเตอร์กันไปดูเมืองออสโลกันนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่อง Leo Norway Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย